สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเกมในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆรู้จักการอ่านออกเสียงสะกดคำนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 6 นะคะ แล้วมาดูคำชี้แจงกันนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านคำแล้วกากบาททับคำที่มีเสียงสระต่างจากคำอื่นนะคะ มาอ่านพร้อม กับคุณครูนะคะ ฉะ ชออะฉะ ชะ ชออะชะ นะ นออะนะ ปา ปออาปา คำไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนคะเด็กๆนั่นก็คือปานะคะ กากบาททับไปเลย ข้อต่อไป ตา ตออาตา กะ กออะกะ อา ออาอา นา นออานา คำไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนคะเด็กๆนั่นก็คือคำว่า กะนะคะ กากบาททับไปเลย ข้อต่อไปนะคะ โต๊ะ ตอโอ โตะ ไม้ตีโต๊ะ ใจ จอไอใจ ใน นอไอใน ใส สอไอใส คำไหนที่สระ ต่างจากคำอื่น เด็กๆก็กาเลยนะคะ แจ จอแอแจ แห หอแอแห แม่ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ เอ อเอเอ ไม้จัตวาเอ คำไหนเด็กๆคิดว่า ไม่เหมือนเพื่อน เด็กๆก็กากบาททับลงไปเลยนะคะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ปู ปออูปู ดู ดออูดู ดุ ดออุดุ หู หออูหู คำไหนที่สระไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆก็กาทับลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำหน้าที่ 6 เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำลงในสมุดนะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเขียนคำ จากหนังสือนะคะ ลงในสมุดเขียนคำละ 3 ครั้งนะคะ ตามแบบที่คุณครูลงไว้เลยนะคะ หลังจากเด็กๆได้อ่านและก็เขียนไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพการทำงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย